เจอของแท้อีกแล้ว
มันอะไรป๋า อะป๋า
เจอของแท้อีกแล้วครับ
ป๋า
นี่ครับจอดข้างกันเลย
เดิมมันตัวอะไรเนี่ยคันเนี้ย
วันนี้จอดข้างกันกับ พี่หลงครับพี่หลง E13C
ไม่รู้ว่า
สวัสดีครับป๋า
สวัสดีครับ
พาชมรถป๋าหน่อยได้ไหม
ได้ครับเอาเลยครับ
ไม่อยากรู้ว่าเครื่องอะไรหัวอะไร
ช่างเขาแนะนำเนี่ย ผมแนะนำไม่เป็นนะครับ แต่เขาบอกว่าเครื่องอะไรเครื่อง P11 ไม่รู้ P11 12
P11
เออว่างั้นแหละ
P11 38
ครับ
เกียร์อะไรครับ
แต่คนขับไปถึง38นะ
โอ้คนขับไม่ต้องพูดถึงคนขับน่าจะ
25เอง 25
200 200นี่แหละเนาะ อันนี้เครื่อง38คนขับประมาณ200ว่าซั่น อันไปเป็นคัสซีอะไรครับ
ภาษีอะไรของซูโม่หรือของอะไรอ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะขับอย่างเดียวอ่ะ แต่รถ
คัสซีอะไรพี่
เดิมๆมันคืออะไร
เดิมๆน่าจะซูโม่ไหม
ครับ
แต่ว่าเป็นหัวซีดี หัวซีดีหัวนอกครับหัวอย่างสวยอ่ะ
ครับ
ฮะ
1M ไอ้นั่นซูโม่ ซูโม่ แต่หัวมันก็ซูโม่นะแต่มันติดหน้ากากใหญ่เฉย
ใส่หน้ากากเฉยๆเหรอ
ครับหน้ากากใหญ่เฉย
อ๋อหัวซูโม่
กากนอกมาแต่ประตูมันก็ประตูนอกนี่เนี่ย หัวนอกหมดเลย
มันหัวนอกนะมั้งเนี่ย
นี่แหละประตูมันมีประตู
เนี่ย ประตูนอกส่วนมากมันจะมีกระจกไง
มีโชว์
ก็มันมีทุกคันนะ
สรุปแล้วคัสซีซูโม่ใช่ไหมครับ นี่ครับคัสซีซูโม่ เครื่อง P11 38เกียร์ไอตันไหมครับ
เกียร์ตั้นครับ
ไดไหม
ธรรมดา
ธรรมดา ตันนะครับถังน้ำมันมีเนียม โอ้โหจอดคู่กันกับตัวแรง เนี่ย E13C 480 เกียร์อีตันได ช่วงล่าง10น็อต ดู เจอกันอีกแล้วครับคันหน้า10น็อตล้อมิเนียม
โชว์เบรกด้วยดิเพราะทำเบรกแห้งกันหมดแล้ว
เบรกอะไรครับ
เบรกแห้งของ ZM อ่ะ
เบรก ข้างล่างเป็นเบรกแห้งเหรอ
ครับนั่นไม่มีน้ำมัน
โอ้โหเบรกแห้งเบรกไม่มีน้ำมัน นี่ แก้วไหมคันนี้ล่ะ คันนี้ก็เบรกแห้งใช่ไหมเห็นเขาบอก
แห้งไหมแห้งแห้งเหรอ
โอ้แห้งครับ นี่ครับ พี่หลง E13 โอ้โห
เอ๊ะ บอกเขาด้วยอ่ะคนขับยังเอวยังดีนะ
38 อะไรนะ
เอวยังดี
เอวยังดี
ครับใช้ได้
เอวยังดี
ติดต่อได้ใช้งานได้
ของขับโสด โสดใช่ไหม
สดครับสด
เอาลองโชว์หน่อย โชว์เอวหน่อย เออ ของแท้เลยว่ะ เป็นไงครับ อ๋อเป็นหัวนอกครับมันเป็นคัสซีซูโม่หัวซีดี โอ้อย่างเท่อะดูดิหน้า ยังรอ นี่ครับรอไหม แต่ว่ามันอยู่ในพื้นที่คับขันนะครับอยากฟังเสียงอยู่แต่คงไม่ได้ฟังหรอก ป๋าเขาบอกว่า ไม่ต้องฟังหรอกดูแค่รอบๆก็พอ นี่ครับเป็นเบรกแห้งหมดแล้ว คล้ายๆกับพวกรถรุ่นใหม่ๆเลยช่วงล่าง สุดยอดเลยนี่ครับ น่าจะเป็นรถมาจาก ทีมงานซุ้มเดียวกันละมั้ง ใช่ไหมพี่ เข้ามาซุ้มเดียวกันกับคันพี่หลงใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้ต้องถามเขาครับเพราะรถบ้านเขามีไอ้หัวลายเขาก็มีสามยี่หัวลายวางเครื่องอยู่นี่
หรอ
ใช่รถบ้านเขาอะครับ
นี่ครับน่าจะซุ้มเดียวกันนะครับเพราะว่าเขามาจากเขาเป็นอ้อยสารคามครับยังไม่แกะสติกเกอร์อยู่ แต่ว่ามาวิ่งกาฬสินธุ์ แต่คันนี้เพิ่งเห็นแต่ว่าคันนี้เห็นบ่อยแล้วเนี่ย คันนี้ไม่ธรรมดานะครับ38 48 E13C คันนี้เป็น P11 นี่ครับหัวนอกโอ้อย่างเท่เลย หน้ามันหึกถึกทนดีอ่ะมันโหดเนาะ ดูดิ อุ้ย เป็นไงครับจอดคู่กันกับ พี่หลง อ้าว ไม่ใครก็ใครละครับผม เกียร์อีตันแต่ไม่ไดแต่คันนั้นน่ะไดครับ คันนี้เป็นเบรกแห้งคันนั้นก็เบรกแห้งแต่ช่วงล่างเป็น10น็อตนะครับ อู้น่าจะแรงน่าดูอ่ะสุดยอดเลย แก้ว ท่อนี่ไม่ออกตูดนะครับน่าจะบนออกข้างมีพักด้วย นี่ทางลมดิยุย1 2 3โอ้รถบ้านชลบุรีนี่ มีแต่สายหมกทั้งนั้นเลยครับ นี่ชอบมากเลยครับ ก็ว่าอยู่ทำไมหน้ามันสวยจังที่แท้มันหัวนอกครับ นี่เนี่ยโครเมียมนอกกับโครเมียมไทยนี่คนละเกรดกันเลยนะครับผมนี่ขนาดเก่าขนาดนี้ยัง ดูเอี่ยมใหม่อยู่เลยอ่ะ มันเงานาน นะครับอย่างพี่หลงอย่างเงี้ย นี่ครับโอ้โห นี่ถ้าจับแต่งนี่ผมว่า ไม่ต้องพูดถึง ดู อะไรข้างในดิ ไม่รู้อะไร1 2 3 4 4อันอะ น่าจะหมกเยอะอยู่ครับคันนี้พี่หลง คันนี้ไม่เท่าไหร่ อ่ะวันนี้พาเดินชมเพลินๆ แพล้วๆไปนะครับผม